อยู่ตรงจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ อันนี้ก็คือลำน้ำมูลนะฮะ จากแก่งตะนะ ไหลมา มาบรรจบกับทางนู้นนะฮะ ทางผาแต้มผาชนะใด แม่น้ำโขงมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสองสีออกไปทางนู้น สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ นี้ชาวประมง นี่หาปลาน้ำจืดเต็มเลย
มีของขายด้วยตรงนู้นนะคะ มีของขายด้วย
หลังฝนตกนะครับ ปลาน่าจะชุกชุม
มองสังเกตดู แม่น้ำมันไหลมา มันไหลทั้งสองทางแล้วมันจะไปแบ่งกันเลย <laughs> ลองมองไปไกลๆดู มันไหลไปทางไหนเท่านั้นนะ
นั่นไปของ เราไปหา